หุ้นเด่นวันนี้เนี่ยเราเลือกตัว
ประจำวันที่ 23 กรกฎาคมค่ะ
ครับผมหุ้นเด่นประจำวันที่ 23 กรกฎาคมนะครับเราเลือกตัว SC มาแนะนำ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยตลาดหุ้นลบ 20 จุด
อืม
นะ SC ไม่ลงนะความน่าสนใจของ
อืม
SC คืออะไรนะครับเราเคยหยิบยกมาเล่าให้ฟังแล้วทีหนึ่งนะครับคือเรื่องของ 1 เป็นหุ้นที่กำไร Q2 เนี่ยโตแข็งแกร่งนะครับโต
ค่ะ
60% Q on Q 70% Year on Year โตดีมากเลยนะฮะเพราะว่าเขามีแนวราบเยอะโครงการแนวราบเยอะพวกบ้านจัดสรรต่างๆนะครับซึ่งในภาวะตลาดแบบนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยแนวราบจะดีกว่าคอนโดนะครับส่วนคอนโดเนี่ยก็โชคดีว่าช่วงที่ผ่านมาก็มีการขายตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
บิทนิกกับศาลาแดงวันไปพอสมควรเพราะฉะนั้นมันก็เริ่มโอนได้
ค่ะ
นอกเหนือจากกำไรนะ presale ไตรมาส 2 ซึ่ง presale มันก็จะส่วนหนึ่งก็จะลงไตรมาส 2 ด้วยแล้วก็ไปไตรมาสถัดๆไปด้วยนะจะรับรู้เป็นรายได้นะ
อืม ค่ะ
presale ทำ new high
อืม
นะครับ 5.8 พันล้านนะครับโตเป็น
ค่ะ
100% 200% Q on Q อ่ะ 38% year on year นะเพราะว่าแนวราบก็ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิม
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้เราคาดว่าแนวโน้ม Q3 มีโอกาสที่จะโตทั้ง QQ year ต่อนะ
ค่ะ
นะครับและอีกจุดหนึ่งนะที่น่าสนใจมากคือ valuation ของ SC
ค่ะ
นะครับ PE ของ SC เนี่ย 5.6 เท่า
มันถูกไปมากเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมี PE แบบนี้
PE 5.6 เท่า P book 0.5 เท่า
ค่ะ
0.5 เท่าแต่บริษัทมีกำไรนะ
ค่ะ
แล้วปีนี้คาดว่ามีกำไรประมาณ 1,600 ปีหน้าก็คาดว่า
ค่ะ
ไม่ได้ลดลงจากปีนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่คิดว่าจะต้องเทรดที่ระดับ
อืม
PE ต่ำขนาดนี้
ค่ะ
ควรจะเข้าไปใกล้ 1 เท่ามากมากกว่านี้นะครับแล้วก็ dividend yield นะครับผลตอบแทนจากเงินปันผลเนี่ย 7% ต่อปี
7% อืม
ซึ่งถือว่าเยอะมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่า
ค่ะ
SC เนี่ยอยู่ในข่ายหุ้นที่คาดว่าจะมีกำไร Q2 แข็งแรงแล้วก็มีแนวโน้มที่จะ outperform ตลาดด้วยนะครับคือถ้าดูกราฟอย่างที่บอกว่า
ค่ะ
SC ไม่ได้ขยับลงเลยนะฮะช่วง 2 วันที่ผ่านมาแล้วก็เราคิดว่าน่าสนใจแล้วก็อาจจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามานะครับ2วันล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่า
อืม
volume จะเริ่มมีขยับเข้ามาเหมือนกันนะครับเนี่ยจะเห็นว่า2วันล่าสุดเนี่ย volume เนี่ยเริ่มที่จะ มากขึ้นจากปกตินะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่า
ค่ะ
น่าสนใจอ่ะ
อืม
นะครับก็เลือกเป็นหุ้นเด่นประจำวันนี้นะครับราคาเป้าหมายของ SC นะครับ2.80 บาท
ค่ะ
นะครับ โอเคก็น่า